แรกเริ่มเลยอะครับพระครูวิราชกาญจนธรรมเจ้าอาวาสวัดท่าขนุนเป็นคนให้ทุน
ครับ อืม
กับเด็ก
เด็กๆนี่คือเด็กเด็กในโรงเรียนแถวนี้
เด็กโรงเรียนค่ะ
ๆใช่ครับเด็กโรงเรียนแถวนี้ทำ
ก็คือเป็นเหมือนกับเป็น
ใช่ต่อยอดให้เขาด้วย
ชมรม
ใช่ค่ะต่อยอดให้เขาได้มีอาชีพเนาะ
ฝึก กพอ
เราทำโครงการร่วมกับโรงเรียนเพื่อจะรักษาการทอผ้าด้วยกี่เอวเอาไว้ครับเพราะว่ามันทำค่อนข้างยาก
ใช่
อืม
กรรมวิธีเยอะ
ยากเลยแหละ
กี่เอว
ใช่
ใช่ครับ
อืม
จริงๆอย่างเมื่อกี้ที่น้องท็อปบอกไปก็คือทำไมต้องเป็นมอญกะเหรี่ยงม้งเย้าเพราะว่าบอกก่อนว่าทองผาภูมิเนี่ยชาติพันธุ์ของเราเยอะ
เยอะ
ใช่
อืม
กะเหรี่ยงม้งเย้า
เรามี 12 ชาติพันธุ์
ไทยอีสาน
อืม
แมวเมียน
เมี่ยวเมี่ยน
อ่ามีไทย
มอญพม่า
ในการนะ
เนปาล
ไทยเนปาลอีก
ก็จะมี 12ชาติพันธุ์
ใช่
เฉพาะในอำเภอทองผาภูมิเลยครับ
เฉพาะในทองผาภูมิค่ะเยอะ
โอ้เยอะนะ
จริงค่ะ
มีจากเนปาลมีอินเดียด้วย
ใช่เนปาลด้วย
เฮ้ย
เชียร์เต็ม max กับโมโนแม็กทวงแพ็กเกจสุดคุ้มเชียร์กระหึ่มโลกสะใจกว่าครั้งไหนๆ Get ready Get Monomax มันแน่เร็วๆนี้
อย่าลืมติดตาม EP อื่นๆของ TAG เพื่อนเที่ยวได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้เลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ